อัศวินที่แข็งแกร่งอย่างผมต้องกลายเป็นโลลิซะงั้น ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลมีสถานที่แห่งหนึ่ง ชื่อว่าบอลแลนด์ สถานที่แห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตมากมายหลายเผ่า ในร่างกายของพวกเขามีพลังงานที่พิเศษและลึกลับ พลังงานนี้ไม่เพียงเปลี่ยนไปตามรูปลักษณ์ แต่ยังสามารถใช้เป็นเทคนิคการต่อสู้ในสงครามได้อีก พลังงานนี้ถูกเรียกว่ามายา เนื่องจากมายาในร่างกายของแต่ละเผ่าไม่เท่ากันจึงเกิดเป็นระดับที่แตกต่าง เผ่ามนุษย์นั้นมีมายาในร่างกายน้อยมาก ด้วยความหวาดกลัวและไม่รู้จึงเรียกเผ่าที่มีระดับขั้นที่สูงกว่าว่าปีศาจร้าย ปีศาจร้ายที่ร่างกายเต็มไปด้วยมายาพยายามครอบครองพื้นที่ ความวุ่นวายและแตกแยกเป็นเพียงบทโหมโรมของยุคนี้เท่านั้น เพื่อต้านทานชีวิตที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติและไม่มั่นคง จึงเกิดอาชีพใหม่ขึ้นมาในหมู่ของมนุษย์ที่เรียกว่า นักรบศักดิ์สิทธิ์ ต่อต้านปีศาจร้ายคือหน้าที่ของพวกเขา มายาของพวกเขาถูกเรียกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองได้ห้ำหั่นกัน ขณะที่ปะทะกับปีศาจร้าย ปณิธานของพวกเขาคือปกป้องมนุษย์ให้ปลอดภัย หนึ่งในนั้น มีอัศวินเรืองรอง ผู้ที่ถูกเรียกว่าราชันอัศวินนำทัพอยู่เบื้องหน้าเผชิญกับอันตรายเป็นคนแรก เขาคือวีรบุรุษเป็นเกียรติยศและเป็นที่ศรัทธาของเหล่านักรบศักดิ์สิทธิ์ แต่ทว่า เขากลับหายตัวไปในศึกการต่อสู้กับเผ่าเลือด กลายเป็นเชลยของศัตรู อัศวินเรือนรองได้ยินชื่อเสียงมานาน ลองทายดูซิว่าฉันกำลังทำอะไรกับนายนะ ลิเลีย เลเทม ราชินีสกาเลตเผ่าเลือดองค์ที่ 26 ความตายมันเจ็บแป๊บเดียว อย่าหวังว่าจะได้ข้อมูลอะไรจากปากฉัน ฉันน่ะชื่นชมราชันอัศวินนะ รู้ไหมล่ะ ราชินีเผ่าเลือดทุกรุ่นมีโอกาสส่งต่อเชื้อสายได้หนึ่งครั้งเพื่อสร้างทายาทรุ่นต่อๆไป และนายก็เป็นคนที่ฉันเลือกมาโดยเฉพาะ ต่อจากนี้ไปก็มาเป็นผู้สืบทอดของฉันซะ ลูกสาวที่น่ารักของฉัน ไม่ อย่าเข้ามานะ ไม่ ไม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความมืดมิดทายาทของข้า ใช้สกุลของข้าและชื่อของเจ้า ต่อจากนี้เจ้าก็คือ ไปจีเลเทม Take over ชนะแล้วชนะแล้ว ไอ้เด็กเปรตเอาเท้าของเธอออกไปเดี๋ยวนี้นะ เกมมันจบแล้ว เจ้าปีศาจตอนนี้รู้ซึ้งถึงความร้ายกาจของฉันแล้วหรือยังล่ะ ร้ายกาจสุดๆไปเลย ที่เอาชนะปีศาจอย่างฉันได้ อ่ะ นี่คือรางวัลของเธอ ว้าว โมเดิร์นอัศวินสุดเท่ ถ้าเธอชอบมันฉันให้เธอก็ได้นะ จริงเหรอ นายน่ารักจังเลย ฮู้ เด็กตัวแค่นี้จีบสาวเป็นแล้วงั้นเหรอ เอ๊ะ อ้อ เฮ้ย เจ้าปีศาจตัวนั้นนะ แกยังไม่ได้คืนชุดเลยนะ เฮ้ย สายแล้วสายแล้ว ผมชื่อจีปาย เคยเป็นอัศวิน ตอนนี้กำลังรับจ็อบทำงานใส่ชุดมาสคอตปีศาจที่สวนสนุกอย่างขยันขันแข็ง เพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ผมจำเป็นต้องหางานประจำที่มั่นคง ขอร้องล่ะครับ ให้โอกาสผมสักครั้งเถอะนะ พอดีรถมันติด ผมก็เลยมาสาย ผมจำเป็นต้องได้งานนี้จริงๆนะ ขอร้องล่ะ ให้ผม เฮ้ย อดอีกแล้ว พอนับๆดูแล้ว นี่ก็เป็นครั้งที่ 50 แล้วมั้ง จอกจอก เฮ้อ ช่างเถอะ ไปหาอะไรกินก่อนก็แล้วกัน ณ ตลาด ยินดีต้อนรับครับ ลุงหวัง ข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยครับ เฮ้อ โอ้ เป็นเธอนี่เอง ดูสภาพสิ วันนี้ไปเจอเรื่องอะไรมาอีกล่ะ อย่าพูดถึงมันเลยครับ เป็นลูกผู้ชายแบบนี้ วันๆกินแต่ข้าวเปล่าแล้วจะเอาแรงที่ไหนมาใช้เรา เอาข้าวหน้าเนื้อไหมล่ะ ไม่เอาครับ ผมมีเงินอยู่แค่นี้เอง เฮ้ย ได้เลยครับ รอสักครู่ใกล้เสร็จแล้วครับ รับสมัครอัศวินงั้นเหรอ โฆษณาปลอมอีกละ เงินทุนของพวกอัศวินไม่ได้น้อยถึงขนาดทำได้แค่นี้สักหน่อย ข้าวมาแล้วข้าวมาแล้ว กินให้อร่อยนะน้องชาย ลุงหวัง ขอบคุณครับ เถ้าแก่อยู่ไหน รีบออกมาซะ ยินดีต้อนรับครับ คุณอัศวินทั้งสี่ต้องการทานอะไรครับ พวกเราไม่ได้มากินข้าว พวกเราได้รับภารกิจมาให้มาจับปีศาจที่แฝงตัวอยู่ในหมู่มนุษย์ อัศวินงั้นเหรอ ปีศาจงั้นเหรอ ที่นี่เหรอ ปีศาจเหรอครับ ถูกต้อง เราได้ให้นักรบศักดิ์สิทธิ์ช่วยค้นหาจากเส้นทางที่ปีศาจหลบหนี ตำแหน่งของมันปรากฏอยู่ที่นี่ในละแวกร้านของคุณ แถวนี้มีเพียงร้านของคุณเท่านั้นที่จะเป็นสถานที่หลบซ่อนของปีศาจได้ เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมครับ เดี๋ยวก่อนสิครับ ท่านอัศวินการให้ที่ซ่อนกับปีศาจนั้นมีโทษหนัก ที่ร้านของผมนี้แม้แต่ลูกค้าก็ยังไม่มีปีศาจนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ฮึ ยิ่งสถานที่ที่ดูไม่มีอะไรก็ยิ่งซ่อนตัวได้ดีไม่ใช่หรือไง ค้นให้ทั่ว